รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆไส้กรอก BKP
เตรียมนะพ่อค้า
ครับผม
อุ๊ยมามี
อ้ายเธอ
อุ๊ยเดี๋ยวนี้งามมาดูเสื้อสีชมพู
ใช
เชีย่ว
สี shocking pink
นี่เมื่อวานโทรไปก็ไม่รับ
อ๋อเมื่อวานน่ะฉันไปช้อปปิ้งที่พารากอนมาฉันได้กระเป๋าใหม่มาใบหนึ่ง
โอ้โห อุ๊ยราคาเท่าไหร่อ่ะ
27,000
อุ๊ยทำไมแพงจังตั้ง 27,000 แค่กระเป๋าเนี่ยนะ
มันเป็นหนังวัวมันเลยแพง
แค่หนังวัวไม่น่าจะแพงนะ
หนังวัวที่อยู่ในท้องจระเข้น่ะ
นี่ฉันก็ถอยแหวนเพชรมาใหม่
โอ้ย เหรอเท่าไหร่อ่ะ
8,000 เอง
เดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อยสิ ตายแล้ว นี่แหวนเพชรอะไรอ่ะทำไมสีมันดูซีดๆอย่างเงี้ย
เพชรบูรณ์จ้า
ตายแล้วนี่มันของปลอมไปซื้อไม่ได้กันตั้ง 8,000 น่ะแพง
ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันก็จ่ายแบงค์ปลอมไปเหมือนกัน หอกแล้ว
ได้หรือยังจ๊ะพ่อค้า
ได้แล้วครับ
โอเค ไหนสิ
นี่ครับ
เท่าไหร่คะ
30 บาทครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจ่ายให้
อ๋อไม่ต้องหรอกครับผมว่าให้คุณผู้หญิงคนนี้จ่ายดีกว่าครับถ้าคุณจ่ายผมเกรงนะครับ
อ๋อเกรงใจเหรอคะไม่เป็นไร
เกรงว่าจะเป็นแบงค์ปลอมนะครับ